สวัสดีค่ะ แอมม่าสุรตีกามลค่ะ คงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ เพราะว่าแอมม่าก็อยู่ในวงการเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรเป็นนักแสดง ผลงานล่าสุดที่แอมม่ามีก็คือจะเป็นภาพยนตร์เรื่องส้มปลาน้อยค่ะ มีผลงานละครเรื่องสูตรลับฉบับวังนาคี แล้วก็เป็น Missus Grand Beauty Legend Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่ะ แอมม่าปรึกษากับน้องบ่อยมากเลยว่าแอมม่าทำงานหนักขนาดนี้แต่แอมม่าทำไมรู้สึกว่าแอมม่าหลับยากมาก แล้วก็รู้สึกว่าหน้าโทรมลง ทำไมมันเหนื่อยๆอ่อนล้าจังเลยช่วงนี้ น้องจีน่าก็เลยลองส่งน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นตัวนี้ค่ะ มาให้ค่ะ เป็นไอริชโคโค่ค่ะ แอมม่าลองกินไปแล้วรู้สึกได้เลยถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นตัวนี้มันช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย แล้วก็ช่วยให้เราอะหลับลึกขึ้น แอมม่าก็เลยไปศึกษาดูงานวิจัยหลาย ๆ ฉบับ เขาบอกเลยว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นตัวนี้มันมีส่วนผสมของกรดอยู่ สาม กรดค่ะ ก็คือกรดลอริก กรดคาปริก แล้วก็กรดคาปริกค่ะ ซึ่ง สาม กรดนี้นะคะ มันช่วยให้เราอะรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ relax แล้วก็ไม่เหนื่อยล้าเมื่อยล้าเหมือนเดิม ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นกับแอมม่าอีกอย่าง คือแอมม่าเป็นคนแต่งหน้าไม่ติด แอมม่าก็เลยใช้ตัวเจลที่อยู่ด้านในเนี่ยค่ะ ก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยมานวดหน้าทุกๆ คืนเลยก่อนนอน แล้วผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือทำให้หน้าเราอะนุ่ม แล้วก็แต่งหน้าก็คือติดบางวันเนี่ยไม่ได้ลงรองพื้นเลย ตื่นมาก็คือทาแป้งพับธรรมดา หน้าก็ยังแบบติดทนอย่างเงี้ยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ แอมม่าเป็นคนผมบางมากเมื่อก่อน แล้วไม่น่าเชื่อว่าตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นตัวนี้ช่วยได้จริงๆค่ะ กินไปหมดหนึ่งกระปุกนะคะ แอมม่ารู้สึกเลยว่าผมอะไม่ร่วงเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็ไม่บางเหมือนเดิมด้วย ตอนนี้คือรู้สึก happy มากๆเลย ทั้งไม่อ่อนเพลียแล้วก็สวยขึ้นด้วยค่ะ รู้สึก happy มากๆเลยค่ะ